สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการยิป
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกรครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ อย่าลืมครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะอันตอามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะเข้ามากันได้นะครับ กดแชร์ออกไปให้ด้วยครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ <coughs> อย่าลืมครับ
นิติกรสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นอามา
มาปราง
แชร์แล้วมะปรางนะคะ23อีก2วันหวยรัฐบาลออกหนูซื้อใต้ดินจะได้เงินไหมคะ
ไม่ได้เงินครับพูดตรงๆนะเสีย เอาแชร์แล้ว
จริงไฮค่ะเพื่อนจะไปเชียงคานวันศุกร์นี้จะได้ไปจริงๆไหมคะ
ถ้า
หมายถึงคุณจะไปกับเพื่อนใช่ไหม
มีโอกาสได้ไปนะถ้าไปอย่างนี้นะ
มันเหมือนกับว่าแบบไปหลายๆคนอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้เป็นไพ่เดินทางขึ้นมานะ
มันเป็นไพ่แบบว่าถ้าเพื่อนมาชวนไปก็ได้ไปเอาแค่นี้นะ
อืม
ถ้าเพื่อนได้เชิญได้เชิญ
ร่วมกันไปร่วมกันไปด้วยกัน
เป็นคณะ เชียงเมี่ยง
เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องของการที่ทำอะไรเป็นทีมได้อะค่ะไพ่ขึ้นมา
นะ คณะ นะ
อ้ำหลายอาทิตย์ก่อนฝันเห็นกุมารเด็กค่ะแปลว่าอะไรอ๋อเหรอ
อ๋อไม่ดูครับไพ่พลังจิต
ใช่คุณคะ
เราไม่ดูไพ่พลังจิตครับ
เราข้างหน้านี้เราจะดูเพียงไพ่ยิปซีเท่านั้นเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาส่วนเรื่องสัมผัสจิตนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไพ่เทพพลังจิตนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
มาครับ
สวัสดีอะสวัสดีแล้วสวัสดีอีกถามไหมคะคุณนิติกรคะ
คุณไอ้นี่ดีกว่า
คุณอะไรคะเชรคนะคะ19แฟนจะกลับมาคืนดีไหมครับ
ยังครับ3 วันนี้ยังเพราะเป็นไพ่ดาบเพราะอุปสรรคมันขึ้นเยอะ
ไม่เลยคือแบบ
ถ้าคุณในนี่คุณ
คิดจะตัดได้แล้วอ่ะเขาขนาดนั้นนะมีถือมารอแล้วค่ะจะตัดแล้วอ่ะตัดได้แล้วอ่ะ
คุณต้องไปคุยกันเองคุยข้างหลังคือคุณต้องไปคุยกันคุณนะตัวคุณนะต้องไปหาเขา
ถึงคุยก็ไม่ได้กลับอาจารย์ท็อป
คุณ 3 วัน3 วัน
เอาใช่ภายใน3 วัน
การดูของเราแค่3 วันคุณต้องให้พ้น3 วันนี้ไปก่อนแล้วคุณค่อยไปคุยกัน
ใช่ภายใน 3 วัน เอางี้ก็ได้ถ้าเกิดว่า3วันแล้วมาดูส่วนตัวกับเราก็ได้นะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปว่าจะกลับมาไหมจะให้กลับมาได้ยังไงนี่เรามีเครื่องรางของขลังให้ด้วยนะเอาแบบว่า พกแล้วบูชาแล้วเนี่ยเสน่ห์แรงมากเลยแฟนเก่าแฟนใหม่มาหมดเลย
อ๋อถามเพิ่มไม่ได้ครับเราให้แค่คนละ1คำถามครับ นะเราให้แค่คนละ1 คำถาม
ถ้าอยากดูหลายๆคำถามอยากดูถามเยอะๆนะคะดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะทักแชทมาได้ค่ะ
ไปดูส่วนตัวครับ ติดต่อดูดวงครับขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 092592926 1 ID รายโอสิริ15แล้วผมครับนะตามนี้ครับ
อยากให้แฟนเก่ากลับมาต้องนี่เลยค่ะ
พลอยอ่ะ
นี่ค่ะอยากให้แฟนเก่ากลับมานะคะ
อินมหาเสน่ห์
บูชาไปนะเสน่ห์แรงนะคะแฟนเก่ากลับมาแน่นอน
อ่ะมาครับ ชื่ออะไรพลอย
พลอยน้องที่เราชอบพอจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ไหมคะ
ยังครับเพราะเขาไม่รู้เรื่องผมพูดจริง3 วันนี้นะ
มันจะเสียความรู้สึกนะคะอย่าเพิ่งไปพูดอะไรอย่าเพิ่งไปกระโตกกระตากอะไรตอนนี้3วันนิ่งๆไปก่อนนะคะมัน
3 วันนี้ยังนะ เราดูแค่ภาษาไทย
จะมีเรื่องทำให้เสียใจกระทบกระเทือนใจรุนแรง
ไม่ดีต่อกัน ไม่ดีต่อกัน ต้องรอเวลาเลย3 วันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่
ค่ะ เจมส์ครับเรื่องความ
ไม่มีแชร์ครับ
ใช่จริงๆต้องแชร์ก่อนนะคะแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วนะคะ
ไม่มีผู้แชร์ครับเราต้องมีผู้แชร์ นะกดแชร์ออกไปครับจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
เรื่องความรักกำลังคบนะคะ เดี๋ยวตอบให้นะคะต้องแชร์ก่อนนะคะ บางคนนะคะเล่นแบบ ถามก่อนแล้วได้คำตอบที่ต้องการแล้วค่อยแชร์เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะต้องแชร์ก่อนเลยนะคะถ้าแชร์แล้วถามมาเนี่ยมันจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะแสดงว่าคุณแชร์แล้วจริงๆนะคะ จริงๆถ้าถามว่าเป็นคำถามเฉพาะเจาะจงเลยก็จะดีนะ
ไม่มีผู้แชร์ครับ
ถ้าอยากบอกอะไรก็ไม่ตอบ
ไม่มีผู้แชร์ครับ
คือเราจะตอบเฉพาะคนที่อยากจะรู้เรื่องอะไรจริงๆของคุณถามมา
เอามาแล้วมีผู้แชร์จริง
ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรอะไรอย่างนี้ อาจารย์คะวันนั้นอาจารย์ดูให้หนูแม่นมากนะคะ ขนมนมเนยราคาส่งนะคะที่บอกได้7เหรียญ1ไม้หนูถูกตรงๆเลยค่ะ17อ่ะ
อืม
20 บาทหวยรัสเซียแม่นมากโอ้โห
อืมอืม
มันเป็น17จริงๆด้วยนะคะ
อืม
1เหรียญนะคะกับ7เขาเรียก7เหรียญ มันมีจอบด้วย
อืม
ยืนถือจอบอยู่แล้วมี7นะคะ จอบก็คือ1
ก็วันนั้นก็บอกว่าอ่ะดูที่หน้าไพ่ <laughs> ใช่ไหม
อาจารย์ท็อปนี่ใบหวยเก่งนะเนี่ย ฮะ
ไม่ได้ใบเลย
แต่ อาจารย์ท็อปไม่ค่อยไปใบ้ให้ใครนะคะถ้าไม่มีใครมาถามนะ แล้วก็เวลาลงทรงเนี่ยใครถามเรื่องหวยเนี่ยก็ตอบแม่นด้วยนะ เออ ตรงๆเลยอ่ะคือแบบอาจารย์ท็อปให้ตรงๆเลยอ่ะแต่ไม่ใช่อาจารย์ท็อปใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวเรา
ตอนนั้นเป็นพญานาคนะมาเข้า
ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะ
พญานาคมาลงทรงนะคะ อาจารย์คะคืนนี้หนูจะถูก อะไรอ่ะ ถูกไหมคะลาวนะคะขอเลขนำโชคค่ะ
เราไม่รู้นะแต่จะดูให้ตามหน้าไพ่ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเราจะไม่ตอบนะครับอ่ะ ไม่น่าถูกอ่ะอย่าเล่นเลย
ไม่น่าถูกค่ะ คราวนี้วันนี้ไม่ถูกนะคะ
อย่าเล่นเลยไพ่บอกว่าอย่าเล่นเลย
ค่ะอันนี้ไพ่มาขัดนะคะคือขัดไม่ให้ได้สมหวัง
อย่า เล่นเลยไพ่บอกงี้ถ้าไพ่บอกไม่ถูกเราบอกไม่ถูกนะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ ผมจะไม่ตอบนะครับนะ
บางทีอะค่ะถามไปว่าจะถูกไม่ถูกนะพอเราบอกไม่ถูกนะอย่าไปเล่นนะเขาไปเล่นเขาก็ไม่ถูกจริงๆนะ เจมส์ครับเรื่องความรักกำลังคุณเจมส์ต้องแชร์ก่อนนะคะแชร์สาธารณะนะแชร์แล้วก็ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นรูปลูกโลกกลมๆนะคะ
ไม่มีผู้แชร์ครับ
เอาคุณอุไรพรนะคะน้องคุณปูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะข้างหน้านี้นะคะ ถามได้โดยแชร์เป็นค่าครูนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
อ่ะมาดูดิไหนมีคำ
ค่ะหนูเชื่ออาจารย์ค่ะวันนี้งดค่ะ คุณนกแชร์แล้วค่ะหนูอยากรู้ว่าทอมสายฝน เขางอนที่เห็นหนูคุยกับหวานสามีหนูใช่ไหมคะ
น่าจะถูกต้องนะ คือ เอาเป็นว่า คุณมีสามีแล้วคุณอย่าไปคุยกับทอมดีกว่าผมบอกแค่นี้นะ ไพ่มันบอกมันดูไม่ดีแล้วอะ ไพ่มันเริ่มเน่าแล้วอะ ไพ่ใบเนี้ยมันเน่า เน่าในนะระวังนะไพ่ใบเนี้ย ผมบอกได้แค่ว่าไพ่ใบเนี้ยยิ่งนานวันถ้าเกิดไพ่ใบนี้มันจะส่งผลไม่ดีนะ
3 วันดู3 วัน
โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
ดู 3 วันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจทอมโดยที่มีสามีอยู่แล้วนะคะก็
มันจะเป็นปัญหาตอนหลัง
คือถ้าเกิดแฟนรู้ขึ้นมาเนี่ยเรื่องใหญ่นะ
ใช่ มันจะมีการตบกกหูกันเกิดขึ้นต้องระวัง
เครียดเลยแล้วแบบเครียดแล้วแบบแก้ไขอะไรไม่ได้อะแบบ
อย่า ไพ่มันเครียด ไพ่มันเครียดอ่ะบอกเลย
มันทุกข์หนักอะค่ะนะมันเป็นไพ่ทุกข์หนัก
กลายเป็นอมทุกข์แทน
อืม
นะโดยมีท่านอาจารย์โอ
ไม่แน่เขาอาจจะทุกข์อยู่ก็ได้ที่ทอมเขางอนเขาอะไรเงี้ย
อ่ะ9 นาทีคือใครจะงอนใครช่างมันเราต้องอยู่กับคู่เรา
รักษาสามีไว้อืม
คู่เราเท่านั้นที่จะอยู่รอดปลอดภัยตลอดทั้งชีวิตนะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ
อันนี้
Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ
ค่ะ กดแชร์นะคะพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ15นาที30นาที60นาทีไพ่ยิปซีนะคะไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลเปิด
คือคุณครับคุณอ่านออกไหมว่าต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อคุณเจษฎาถามเรามาหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ คุณฟังเราเข้าใจหรือเปล่าฟังเราอยู่หรือเปล่าฟังเราอยู่หรือเปล่า
เข้าใจฟังเข้าใจไหม เดี๋ยวผมหมดเวลาแล้วนะเนี่ย
ฟังอยู่หรือเปล่าคะคุณเจษฎา
คือ ถ้าฟังคุณเข้าใจคุณจะรู้ทันทีว่าต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วทำไมคุณไม่มีคุณเจษฎาเอาแค่เนี้ย
คนอื่นเขามีกันอะ
เขามีกันอะคุณต้องเข้าใจคำนี้แต่ว่าเราทำตามกฎนะ จริงๆหมดเวลาแล้วเนี่ย
เออไม่มีใครถามละค่ะ
อ่ะไปแล้วครับนะ